ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop เลยนะครับผม วันนี้ครับผมช่างจักกี้นำเสนอนะครับรองทรงสูงสไตล์วินเทจนะครับกันผมเซ็ตผมสไตล์วินเทจนะครับผม ก็ได้ลูกค้าคนเดิมมาช่วยนะครับผม ทำให้ช่างจักกี้ได้ถ่ายคลิปนะครับผมก่อนอื่นก็เก็บผมด้านบนก่อนนะครับผมให้กับลูกค้านะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการตัดผมด้านล่างนะครับผม เก็บให้เท่าๆกันครับผม ช่างจักกี้สร้างกรอบทรงด้วยฟันรองนะครับเบอร์สองนะครับไถขึ้นไปเลยนะครับผมในระดับกรอบทรงรองทรงสูงนะครับผม รองทรงสูงของช่างจักกี้ก็จะสูงกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับผม ก็อย่างที่ช่างจักกี้ได้ พูดไว้บ่อยๆนะครับผมช่างจักกี้ตัดผมนะครับสไตล์ของช่างจักกี้นะครับสูงกลางต่ำก็จะสูงกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับผม เป็นการชอบโดยส่วนตัวนะครับและลูกค้าก็โอเคนะครับผม ช่างจักกี้จะสร้างกรอบทรงด้วยฟันรองเบอร์สองนะครับรอบศีรษะเลยนะครับผมด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับด้านบนเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผม เมื่อถึงกรอบทรงรองทรงที่เราต้องการนะครับเราก็จะเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผม โดยใช้หวีนะครับเป็นตัวดันผมด้านบนไว้นะครับเพื่อจะให้ผมให้ปัตตาเลี่ยนกินผมขาดง่ายขึ้นนะครับผมและในขณะเดียวกันนะครับเป็นตัวกำหนดกรอบทรงด้วยได้ไปในตัวเลยนะครับผมสำหรับหวีนะครับผม เราจะไถรอบศีรษะเลยนะครับผมด้านล่างแนบชิดตีนผมนะครับด้านบนมาถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผม รอบศีรษะเลยนะครับด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะด้านบนเผยหน้าสะบัดข้อมือเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับ สำหรับช่างใหม่ที่เข้ามาชมนะครับผมเทคนิคไหน ที่พอจะนำไปใช้ก็นำไปได้นะครับผมเทคนิคไหนที่ ไม่ควรจะนำไปใช้ก็ไม่ต้องเอาไปนะครับผมไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องเอาไปนะครับผม ไถไปเลยนะครับสร้างความนวลรอบศีรษะด้วยนะครับผมไถซ้ำๆย้ำๆนะครับผม หลังจากช่างแจ็คกี้นะครับใช้ฟันรองเบอร์สองสร้างกรอบทรงรอบศีรษะเรียบร้อยแล้วนะครับผมช่างแจ็คกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับในการที่จะไถขึ้นไปเชื่อมต่อนะครับ กับกรอบทรงเบอร์สองที่เราขึ้นไว้นะครับโดยไถขึ้นไปถึงแค่ ครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์สองนะครับจะไม่ขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับผม จะเน้นน้ำหนักตรงตีนผมนะครับและครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์สองนะครับผม ถ้าขึ้นไปสูงเทียบเท่ากับกรอบทรงเบอร์สองเราจะไม่ลงน้ำหนักนะครับเยอะนะครับ เราจะโดนแผ่วๆแค่ปลายกรอบทรงผมด้านบนนะครับผมเราจะเน้นน้ำหนักในส่วนของตีนผมด้านล่างนะครับสำหรับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับผมด้านบนนะครับ จะโดนผมด้านบนในกรอบทรงผมแค่แผ่วๆนะครับ จะไม่โดนเยอะนะครับผม ด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับ ไถขึ้นไปเลยนะครับ ไถซ้ำๆย้ำๆนะครับ เพื่อสร้างความนวลนะครับผม ต่อไปนี้คลิปที่ช่างจักกี้ทำน่าจะคิดว่าน่าจะได้ตัดในร้านนะครับผมในร้านกระจกนะครับ ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ตัดแล้วนะครับผมเพราะว่า อ่า เนื่องด้วยความไม่สะดวกนะครับ ลองตั้งกล้องถ่ายในร้านกระจกแล้วโอเคใช้ได้นะครับ ก็จะตั้งถ่ายเลยนะครับผม ก็ไถซ้ำๆย้ำๆนะครับ ในกรอบทรงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์สองนะครับ ด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับ ด้านบนเผยหน้าแบตเตอเลี่ยนออกนะครับ เมื่อถึงกรอบทรงครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์สองนะครับ เผยหน้าแบตเตอเลี่ยนออกนะครับ ถ้าขึ้นไปสูงกว่านั้นเราก็จะถอยอาจจะไถแค่แผ่วๆเบาๆตรงปลายผมเท่านั้นนะครับผม ไถย้ำๆซ้ำๆนะครับ เพื่อสร้างความนวล หลังจากที่ช่างจักกี้ใช้ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เชื่อมต่อกับเบอร์สอง กรอบทรงที่เราขึ้นไว้นะครับ ช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับผม ในการที่จะไถตีนผมขึ้นไปเชื่อมต่อกับกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เมื่อถึงกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า เราจะโดนแผ่วๆเบาๆ อ่า โดนแผ่วๆปลายๆผมเท่านั้นของกรอบทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ด้านล่างเราจะเน้นน้ำหนักลงในส่วนของด้านล่างนะครับผม ทำแบบนี้รอบศีรษะเลยนะครับ เน้นตรงตีนผมนะครับผม ลงน้ำหนักลงตรงตีนผมนะครับ เมื่อถึงกรอบทรงด้านบนเราจะโดนแค่แผ่วๆปลายๆผมนะครับ จะไม่ลงน้ำหนักนะครับผม จะลงน้ำหนักในส่วนของตีนผมด้านล่างนะครับ จะเรียกทรงนี้เป็นทรง undercut ก็ได้นะครับผม เพราะว่าลูกค้าไม่เอาด้านบนออกนะครับ ไถย้ำๆซ้ำๆนะครับ เพื่อสร้างความนวลนะครับ ถ้าไถด้านบนก็จะไม่กดน้ำหนักลงไปเยอะนะครับ จะโดนแค่แผ่วๆปลายผมด้านบนนะครับ กรอบทรงด้านบนนะครับ จะเน้นน้ำหนักในส่วนของตีนผมด้านล่างนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าถูกใจนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาชมและยังไม่ได้กดติดตามนะครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างจักกี้นะครับผม ช่างใหม่นะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ชมคลิปไปด้วยนะครับ แล้วก็อ่านคอมเมนต์ประกอบไปด้วยนะครับผมถ้ามีคอมเมนต์นะครับผมเพราะว่าอาจจะมีช่างใหญ่นะครับ ผู้มากประสบการณ์นะครับ หรืออาจารย์นะครับที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมอาจจะให้คำแนะนำเม้นไว้ข้างด้านข้างล่างใต้คลิปนะครับผม ก็ชมคลิปไปด้วยอ่านคอมเมนต์ประกอบไปด้วยเพื่อตัวท่านเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ ลงน้ำหนักในส่วนของตีนผมนะครับ กรอบทรงด้านบนเราจะโดนแผ่วๆปลายผมด้านบนเท่านั้นนะครับผม ด้านล่างเราจะเน้นหนักในส่วนของด้านล่างนะครับผม หลังจากนั้นช่างแจ็คกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์เมื่อสักครู่นะครับผมเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับในการเก็บตีนผมด้านบนนะครับเอ้ยด้านล่างนะครับผมขออภัยครับ เก็บตีนผมด้านล่างนะครับ เก็บลูกผม เก็บผมอ่อนด้านล่างนะครับ ผมอ่อนด้านล่างนะครับ แล้วก็ สร้างความนวลเชื่อมต่อกับเบอร์หนึ่งนะครับผม เบอร์ ศูนย์จุดห้า จะเน้นแค่ตรงตีนผมด้านล่างเท่านั้นครับ ถ้าจะขึ้นไปเทียบกับเบอร์หนึ่งก็จะเหมือนเช่นเช่นเช่นเดิมที่ช่างแจ็คกี้บอกนะครับ ก็จะโดนแค่แผ่วๆปลายผมเท่านั้นนะครับผม เราจะเน้นในส่วนของด้านล่างเท่านั้นนะครับ ไถซ้ำๆนะครับ ไถเน้นๆย้ำๆซ้ำๆนะครับผม เพื่อให้เกิดความนวลนะครับ หลังจากที่ใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า เก็บขอบเรียบร้อย อ่า เก็บตีนผมเรียบร้อยนะครับผม ช่างแจ็คกี้ก็จะใช้เป็นหวีใหญ่นะครับ ในการลบขอบผมนะครับ ในการที่จะทำให้เกิดความนวลกลืนด้านบนนะครับผม ผมด้านบนที่อาจจะใช้ฟันรองตัดไม่หมดนะครับ ไม่กินนะครับ ก็จะใช้หวีเก็บซ้ำนะครับผม เก็บขอบผมนะครับ สร้างความนวลนะครับ ก้อนที่เป็นก้อนผมด้านบนที่ยังดำอยู่นะครับ เราก็จะใช้หวีใหญ่ตักขึ้นมา แล้วก็เอียงหวีออก แล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนปาดออกนะครับผม หวีใหญ่จะไม่แชะแนบชิดนะครับ หนังศีรษะนะครับ เราจะใช้ตักขึ้นมาแล้วก็เอียงหวีออก แล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนปาดออกนะครับ ตักเอียงปาด ตักเอียงปาดนะครับผม ซี่หวีด้านบนจะไม่แนบหนังศีรษะนะครับ เอียงออกมาแล้วก็ปาดตัก เอียงออกมาแล้วก็ปาดตัก เอียงออกมาแล้วก็ปาดนะครับผม กรอบผมด้านบนบางทีก็ยังเป็นก้อนหนาดำอยู่นะครับผม เราก็ใช้ หวีใหญ่ตักนะครับ เอียงแล้วก็ปาดออกนะครับผม ส่วนไหนที่ยังดำนะครับ ยังยาว ยังหนาอยู่ เราก็ใช้หวีเก็บปาดออกนะครับ ตักเอียงปาดนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ตักเอียงปาดนะครับ ตักแล้วก็ยกขึ้นเอียงออกแล้วก็ปาด ตักยกขึ้นแล้วก็เอียงออกแล้วก็ปาดนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะใช้นะครับ หลังจากที่เก็บด้วยหวีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่างจักกี้ก็จะใช้ นะครับ ตัวกันตัวเล็กตัวนี้นะครับ กันขอบผมให้คมๆสวยๆเลยนะครับผม ตัวกันตัวนี้ช่างจักกี้ยังมีขายนะครับ ตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม พร้อมส่งนะครับ เปิดปากรับคมเรียบร้อยแล้วนะครับผม คมกริบเลยนะครับผม ไม่มีกินเนื้อด้วยนะครับ บางที่ขาย พันสาม พันสี่ พันห้า นะครับ รับคมเปิดปากเรียบร้อย แต่ช่างแจ็คกี้ขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทในล็อตนี้นะครับผม กันเส้นคมๆสวยๆเลยนะครับ รอบศีรษะเลยเนาะ ตีนผมนะครับผม ด้านหลังใบหูก็เช่นเดียวกันนะครับ กันคมๆเป็นเส้นคมๆชัดๆเลยนะครับผม ขูดผมอ่อนด้านล่างออกนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาทำเหมือนๆกันเลยนะครับ จะเห็นว่าฝั่งนี้จะขาวนะครับ ก็คือ จะมีแสงเยอะนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งจะดูยังไม่ขาวขนาดนี้นะครับ ก็เพราะว่าแสงน้อยนะครับ ผมต้องขออภัยด้วย กันด้านหน้านะครับ กันเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ รอบศีรษะเลยนะครับผม กรอบทรงผมเหมือนอย่างที่ช่างแจ็คกี้เคยบอกนะครับผม คุณจะตัดสวยแค่ไหน แต่ถ้าคุณกันแล้วไม่ไม่สวยนะครับ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับ กรอบทรงผมทรงนั้นก็จะดูแย่ไปเลยนะครับผม เช่นเดียวกันครับ เราตัดไม่นวลนะครับ ตัดไม่สวยไม่มีความมั่นใจนะครับ เราตัดดูในท่าทางคนอื่นบอกว่าโอ้ยังไม่ตัดไม่สวยนะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเรากันเส้นคมๆสวยๆนะครับผม เราก็จะช่วยขับกรอบทรงผมที่เราตัดไม่ค่อยสวยนั้น ดูดีขึ้นมาได้ทันทีเช่นเดียวกันครับผม กันด้านข้างหลังใบหูซ้ายขวาแล้วก็มากันตรงในส่วนของท้ายทอยนะครับ ใครมีเทคนิคการกันดีๆนะครับผม แนะนำช่างแจ็คกี้ได้เลยนะครับผม ไม่มีช่างท่านไหนนะครับที่จะไม่หยุดเรียนรู้นะครับผม ช่างผมมีประสบการณ์ช่างแจ็คกี้มีประสบการณ์ สี่ห้า ปีนะครับผม ช่างแจ็คกี้ทุกวันนี้ก็ยังเรียนรู้นะครับ ยังศึกษาอยู่นะครับผม หาเทคนิคดีๆมาใช้กับตัวเองเพื่อให้ตัวเองทำงานง่ายขึ้นนะครับผม หลังจากที่ช่างแจ็คกี้ใช้ฟันปลานะครับ เอ่อ ใช้ตัวกันนะครับ กันรอบศีรษะนะครับ ตีนผมแล้วนะครับผม กันรอบศีรษะแล้วก็จะใช้ฟันปลานะครับในการสับขอบผมนะครับผม ที่ดำหนานะครับให้บางลงนะครับ ที่เป็นเส้นขอบให้จางไปนะครับผม ผมส่วนไหนที่ยังดำยังหนาอยู่เราก็สับออกนะครับผม ใช้หวีนะครับ ยกขึ้นมานะครับ สับปลายผมนะครับผม หวีกับ กรรไกรฟันปลาเดินไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม รองทรงสูงตัดกันเซ็ตสไตล์วินเทจสำหรับช่างแจ็คกี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ช่างแจ็คกี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าช่างแจ็คกี้จะนำเสนอทรงผมทรงอะไรมาคอยรับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ช่างแจ็คกี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ